ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีหลังหวยออกเนาะค่ะพี่น้อง หลังหวยออกแล้วก็มาฉลองฉลองเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเจี๊ยบเนาะค่ะ เลขสองตัวโดนแดกเรียบเนาะค่ะ สองตัวบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้อง โดนแดกเรียบเนาะค่ะ สองตัว แต่จะถืกเป็นสามตัวตรงเลขวัดแม่ย่าซอมแทนเนาะค่ะ สองตัวบ่ถืกค่ะพี่น้อง ถืกแต่สามตัวตรงนี่ล่ะ ข้อยงวดนี้กะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้แนวทางโชคลาภไปเจอกันได้เนาะค่ะ อรัญประเทศตาพระยาเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะพี่น้อง ที่สำคัญก็จะไปแก้บนเนาะค่ะ แล้วก็ไปทำบุญเนาะค่ะ ให้แม่ย่าซอมที่เพิ่นประทานโชคลาภมาให้เฮาเนาะค่ะ สามตัวตรงสองงวดติด งวดนี้จะเป็นงวดที่สามเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบขอท่านแม่ไว้ห้างวดเนาะค่ะพี่น้อง อย่างที่พี่น้องเห็นเนาะค่ะ มักซื้อเลขก็ต้องมักทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ปกติแล้วข้อยเป็นคนบ่หลับบ่นอนเด้ เพราะว่าข้อยเป็นคนมักซื้อเลข ข้อยก็เลยตระเวนทำบุญหม่องหั้นหม่องนี้ ไกลปานใดก็ไป งวดที่แล้วก็บอกแล้วว่าให้สังเกตเลขวัดแม่ย่าซอมแล้วก็ท้าวเวสเนาะค่ะ เจี๊ยบส่งให้แน่นอนค่ะ สำหรับผู้ใดที่ทำบุญเนาะค่ะ ก็บอกแล้วค่ะว่าบ่ได้มาให้หวยออนไลน์บ่อยๆ คือสมัยแต่กี้เนาะค่ะ เพราะว่าย้านไปทำบุญแล้วต้องมาระแวงหน้าระแวงหลังเนาะค่ะ ย้านคนแบบโป้งเนาะค่ะ เทื่อเดียวละเรียบร้อย ย้านบ่ได้มีชีวิตอยู่ไว้สร้างบุญบารมีเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภูตะลึงเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดแวะเวียนมาจังหวัดนครนายกก็แวะมาทำบุญแล้วก็มาดื่มมาดริ้งชากาแฟได้เนาะค่ะ อยู่ภูตะลึง สถานที่แบบสวยงามเนาะค่ะ บางคนก็มักเซลฟงเซลฟี่ก็สามารถมาร่วมเซลฟี่มาเบิ่งบรรยากาศได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้น เว้าติดเว้าขัดแหน่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบขอฝากไว้เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบจะบ่อยู่สัก 2-3 วันเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบจะเดินทางไปจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ ไปกราบครูบาอาจารย์เนาะค่ะ ไปทำบุญถวายผ้าตรงผ้าไตร เฮ็ดโรงทาน แล้วก็ทำบุญตามวัดต่างๆเนาะค่ะ ที่มีบุญสัมพันธ์เนาะค่ะพี่น้อง บางท่านก็คิดว่าข้อยรวย ข้อยก็บ่ได้รวยเนาะค่ะ หาเช้ากินค่ำเนาะค่ะพี่น้อง ลูกชาวไร่ชาวนานี่ล่ะพี่น้อง บ้านเช่าเข้าซื้อคือกันนี่ล่ะ แต่บังเอิญถืกเลขดู๋ ชีวิตก็เลยแฮปปี้เนาะค่ะ อยากไปทำบุญหม่องใดก็ไปเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตข้อยอย่างที่เห็นค่ะ คนมักซื้อเลขก็ต้องมักทำบุญเด้พี่น้อง เฮ็ดให้มันบาลานซ์กันเนาะค่ะ สำหรับการซื้อเลขแล้วก็การทำบุญเนาะค่ะ บ่แม่นว่ามักซื้อเลขแต่บุญบ่เฮ็ด จ้างหัวกะโปก็บ่ถืกเด้อพี่น้อง ทำบุญค่ะ ทำบุญนี่ถืกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ บุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างหั้นล่ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้เฮาแบบถืกเลขแน่นอนค่ะ ลองปฏิบัติเบิ่งค่ะ ศีล ทาน ภาวนา ชีวิตเปลี่ยนเนาะค่ะ หายไปประมาณ 2-3 มื้อเด้อพี่น้อง บ่ได้ลงคลิป แต่ก็ฝากติดตามเบิ่งคลิปต่างๆแหน่ค่ะ